ตอนนี้เราอยู่กันที่ ศาลหลักเมืองครับ ยังอยู่ที่สวนสาธารณะหน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีอยู่นะฮะ คนสงสัยว่าทำไมถึงเปิดด้วยสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีศาลหรือมีอะไรแบบนี้นะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องอนงค์ 2 สามสี่ชาติ เรื่องราวต่อเนื่องจากภาคแรกเลยเนาะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องพูดตรงๆว่าผมอะคิดว่า ตัวอนงค์ภาคแรกอะครับ มันจบได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบและดีในตัวของมันแล้ว ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้อง ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องพยายามให้มีภาค 2 หรือภาคต่อแต่อย่างใด แต่ว่า สุดท้ายนี้เขาก็ ทำภาคต่อออกมาซะจนได้นะ ดูฝืนค่อนข้างฝืนส่วนตัวผมค่อนข้างฝืน ผมไม่ได้อยากจะไปดูครับเอาจริงผมไม่ได้อยากจะไปดู แต่มันมีสาเหตุมันเกิดเหตุสุดวิสัยอยู่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง แต่เดี๋ยวผมดูนี่ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะทุกคนจากรอบที่แล้ว เฮ้ย มันลงนี่หว่า เดี๋ยวโทรศัพท์ตกอีก มาต่อกัน ก็ นั่นแหละครับ ผมไม่ได้ไปดูมันด้วยความที่อยากจะต้องไปดูแบบ เฮ้ย ภาคหนึ่งเราชอบมาก แต่ภาคสองอ่ะ เราต้องไปดูนะ เพราะอย่างหนังอย่าง มันไม่ใช่หนังแบบที่เราจะสามารถไปดูเรื่องราวต่อเนื่องของไอ้ตัวละครนั้นๆน่ะ เพราะว่าแบบมันยังมีเรื่องราวคาใจของแม่งอีกมากมายเลย ที่กูไปดูเสือ เพราะเพื่อจะแม่งได้อะไรหลายๆอย่างแม่งจากมัน แต่อนงค์ 2ครับ มันคือสิ่งที่มันเหมือนเป็นการฝืนทุกๆอย่างครับ เรื่องของงานภาพ แสงสีเสียง งาน production ที่ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับการเล่าเรื่องอะทำดีหมดเลย ดีเกินกว่าภาคแรกไปค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งที่แม่งเกิดขึ้นใน หนัง ชุดนี้คือความฝืนความพยายาม มันเล่าเรื่องราวของมันจะมีทั้งหมดกี่ชาติวะ 4 ชาติ ไอ้4ชาติเนี้ย มัน3ชาติที่เป็นชาติกำเนิดใช่ไหมแล้วไอ้3ชาติเนี้ยมันคือชาติที่ตัวหนังอะแม่งจะต้องโฟกัส ซึ่งไอ้ชาตินั้นอะมันจบสวยแล้วคือมันไปแบบมันไปแบบโอเวอร์อะโอเวอร์โอเวอร์เลยอะ ยกตัวอย่างครับนึงนะเดี๋ยวผมขอข้ามช่วง นี้ไปก่อนเพราะว่าเสียงดังคือ เขา เล่าไอ้3ชาติเนี้ยเล่าไปโดยที่ไม่ได้เล่าไปทีละคือผมอะเป็นคนที่ชอบแบบนี้เว้ยอธิบายก่อน ตัวผมนะเป็นคนที่ อย่างที่บอกครับผมชอบ บทแล้วก็การพัฒนาของตัวละครมันจะเป็นเรื่องบทซะส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องงานเทคนิคต่างๆผมก็จะมีสิ่งที่ผมชอบในแบบของผมเนาะแต่ว่า หนังเรื่องนี้งานภาพดีแต่มันไม่ใช่แนวผมคือภาคหนึ่งมันจะมีความฟลุ้งมันมีความประดิษฐ์มันดู เป็นแบบดูงบจำกัดเดียแต่ในภาคที่2เนี่ยมันดูสวยเกินที่จะเป็น หนังอะเป็นหนังรักสักเรื่องหนึ่งอะหนังรักที่แบบเรา enjoy มากๆในภาคที่1อะ เราไม่ได้คิดอะไรกับมันครับในภาคที่1คือไม่ได้คิดอะไรเลยจนมาถึงภาคที่2ครับที่เขาแม่งใส่ เรื่องราวใส่เส้นเรื่องเข้าไปให้แม่งหนักมากขึ้นให้เนื้อเรื่องมีความหน่วงมากขึ้น ทำให้ตัวหนังนะครับมัน หนักมันดี มันมี subplot มากมายมันมีสิ่งที่หนังอยากจะเล่ามากขึ้นดูมีความตั้งใจในการเขียนมากขึ้น แต่ ลื่นผมขอแยกระหว่างความตั้งใจเขียน กับความตั้งใจยัดเนี้ยมันเหมือนเป็นความตั้งใจในการที่จะ ยัด เนื้อหานั้นๆเข้าไป ซึ่งโหทุกคน ความรู้สึกของผมคืออึ้งมากๆคือแบบ พระเจ้าคือตอนแรกอะบอกก่อนผมจะบอกตั้งแต่ตรงนู้นแล้วแต่ลืมผมจะไปดูหนังเรื่องเสือรอบสองนะอนงค์ 2ตรงรอบครับมันก็เลยทำให้มีโอกาสได้ด่า <laughs> มีโอกาสได้ด่าโอ้นี่ผมดูอนงค์มาสัปดาห์หนึ่งแล้วนะกว่าจะได้มีเวลามารีวิวแต่ก่อนหน้านี้ก็รีวิวใน TikTok ไปแล้วแหละแต่ แค่ ไม่มีเวลามาทำคลิปตัวหนังมันก็เล่าไปแบบ มันมีเส้นเรื่องมันหนักมันดีนะครับผมมันดีเลยแต่ ไอ้ความหนักตรงเนี้ยผมผิดหวังเพราะว่าเป็นพี่เอสคมกิจเนาะแล้ว ผมก็คาดหวัง story ที่มันชื่นบานหัวใจ <laughs> แต่สิ่งที่ผมได้คือ โอ้มาผมชอบนะประเด็นต่างๆเลยทั้งประเด็นปอบประเด็นที่ แทงกันอะไรกันอย่างเงี้ยผมชอบมากๆผมชอบความหนักหน่วง ความที่ตัวละครมันต้องไปเจอสถานการณ์ที่แม่งตัวมันจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดในชีวิตมันในหนังเรื่องนั้นที่มันจะเจอได้นะครับ ผมชอบอะไรแบบนี้สุดท้ายก็หนังมันก็ dark ก็เจ็บปวดของมันไปประมาณนึงแต่ว่าการเล่าเรื่องอ่ะมันไม่ใช่สไตล์มันจริงๆอ่ะมันเป็นสไตล์ผมด้วยนะผมชอบการเล่าเรื่องแบบนี้แต่ผมก็ไม่สันทัดแต่หมายถึงว่าผมชอบดูผมรู้สึกว่าผู้กำกับที่สามารถบริหารไอ้การเล่าเรื่องแบบนี้ได้อะมันเจ๋งดีคือการเล่าเรื่องแบบเป็นเรื่องราวของ 3-4 เส้นเรื่องแล้วเล่าสลับไปแป๊บนึง เสียงดังฮะ เราเลยปิดก่อนคือไอ้ปกติอะครับตัวหนังของแนวเนี้ยมันคือหนังหนึ่งเรื่องอะมันคือองค์หนึ่งเปิดเรื่องสองคือพัฒนาการและจุดเปลี่ยนผ่านของตัวละครสามคือไคลแม็กซ์นี่คือทุกๆอย่างละคือมันเหมือนมันจะเป็นการขมวดจบแล้วเป็นการสรุปจบแล้ว องค์ที่สามต้องเป็นองค์ที่หนักที่สุดหมายถึงว่า ความหนักทั้งด้านอารมณ์ความรู้สึกในแง่ของ คือหนังแบกรับอะไรไว้หนังแบกรับอะไรไว้ในองค์ที่สามเขาก็จะปล่อยหมดปล่อยหมดทุกอย่าง แล้วในหนังสั้นนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยมันมีผมไม่แน่ใจที่ผมเคยดูมี มหาลัยสยองขวัญอันนี้นับไหมไอ้พวกเทอม2เทอม3นะแล้วก็สี่แพร่งห้าแพร่งไปรษณีย์สี่โลกใจฟูไหม5เรื่องน่าจะมี5เรื่องนะไม่แน่ใจพยายามคิดอยู่แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ผมพูดมาเนี่ย เว้นไปรษณีย์สี่โลกยกเว้นไปรษณีย์สี่โลกไว้อันนึงก่อน ไอ้สี่แพร่งห้าแพร่งมหาลัยสยองขวัญเทอม2เทอม3 5เรื่องแล้วนี่หว่าแล้วก็ เรื่องที่6ใจฟูเนี่ยมันมีการเล่าที่แบบค่อยๆไปทีละเรื่องมันก็เลยจะเห็นองค์1องค์2องค์3แล้วเราก็ประทับใจไปทีละเรื่องทีละเรื่องข้อดีคืออะไรข้อดีคือเราสามารถ enjoy กับหนังเรื่องนั้นได้สมมุติว่า อ่ะเราไปดูเรื่องนี้ แล้วปรากฏว่าปกติดูหนังอ่ะผมจะไม่ค่อยแบบ ออกไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยนี่ทางใหม่แล้วนะ ที่ผมบอกจะพามาแล้วก็ปกติอ่ะเราจะ enjoy กับอะไรแบบนั้นเว้ยแต่สิ่งที่ตัวหนังแม่งมอบให้ อะไรวะกูจะพูดอะไรพูดที่อะไรวะเนี่ยมันเช้าแล้วมันค่อนข้างเบลอฮะ แป๊บนึงทุกคน สูบน้ำรอบนี้คูณ3เลยเฮียเผื่อมึงไม่เชื่อว่ามันจะดังนี้จริง มันดังจริง เอาคอนเทนต์ซะหน่อยนั่นแหละ ไอการเล่าแบบค่อยๆไปทีละเรื่องอ่ะมันมีข้อดีคือบางคนที่เขาแบบเผลอออกไปเข้าห้องน้ำเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถที่จะกลับมาและยังสามารถมีแนวโน้มที่จะ enjoy กับหนังเรื่องนั้นสูงแต่ข้อเสียคือเวลามันน้อยเราไม่ได้ผูกพันกับตัวละครแล้ว พอเวลามันน้อยเขาก็เลยอาจจะมีคนที่คิดจะแก้ไขเหมือนอย่างไอ้ไปรษณีย์สี่โลกอะครับที่เล่าแบบเอาสี่เรื่องอะที่เป็นเหมือนหนังสั้นสี่เรื่องครับมาประกบและทับซ้อนและเล่าไปแบบพร้อมๆกันโดยที่ เอาองค์ที่หนึ่งของหนังนะครับมารวมกันไว้ในช่วงองค์ที่หนึ่งทั้งหมดองค์ที่สองของหนังแต่ละเรื่องเอามารวมไว้ในช่วงองค์ที่สองหนังทั้งเรื่องและไคลแม็กซ์เอามารวมไว้ที่องค์ที่สามของหนังทั้งเรื่องเอาหนังสามเรื่องไปรวมกันซึ่งไอการตัดสลับไปแบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของการเพิ่ม curve ของการนำเสนอให้มันแบบมันสามารถหนักขึ้นเรื่อยๆได้อะไปรษณีย์สี่โลกก็เป็นแบบนั้นเลยเล่าสลับเนื้อเรื่องแต่มันก็จะมีเรื่องของบางครั้งอะเราอยากที่จะตามเรื่องราวนี้ไปต่อเนื่องมากกว่าแต่ว่ามันก็สลับไปอีกเรื่องราวนึงอีกเส้นเรื่องนึงอีกไทม์ไลน์นึงอีกเส้นเวลานึงอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยตัวหลายคนอาจจะไม่ชอบเพราะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อย work ในสำหรับมุมบางคนแต่ตัวผมมองว่า เขาก็กล้าเนาะคือผมไม่ค่อยได้เห็นหนังที่แบบตัดเล่าสลับแบบเนี้ยด้วยความที่ผมเน้นดูหนังไทยเป็นหลักนะครับกลับมาที่อนงค์บอกเลยว่าก็มีการเล่าแบบนั้นนะเล่าแบบไปรษณีย์สี่โลกเลยเล่าตัดสลับ ไปในแต่ละชาติแต่ละชาติเนาะซึ่งตัวอนงค์ต้องบอกเลยว่าการต่อของเนื้อหายังไม่ค่อย work เท่าไหร่คือผมรู้สึกว่ามันยังเป็นหนังคนละเรื่องอยู่มันเลยทำให้ตัวผมไม่ค่อย enjoy แล้วก็ ขาดอารมณ์นะผมมาชอบเส้นเรื่องไอ้ที่เป็นแบบเป็นความรักระหว่างไอ้ตำรวจกับปอบมากเลยอะเพราะตอนท้ายที่มันแบบโอ้ยผมชอบมากเลย แต่สิ่งที่แม่งเกิดขึ้นก็คือ โห ตัดแบบตัดสลับผมไม่ได้อยากตามเส้นเรื่องอื่นเลยนะทำให้ตัวหนังแทนที่อารมณ์เราจะต่อเนื่อง อารมณ์มันตัดค้างคาแล้วมันน่าเบื่อ ไปโดยปริยายพูดยากนะครับ อะไรแบบนี้ก็ถ้าคุณชอบอะไรแบบนี้ คุณก็จะชอบอะไรแบบนี้ ถ้าคุณไม่ชอบอะไรแบบนี้ คุณก็จะไม่ชอบอะไรแบบนี้ อย่างที่ผมบอกเรื่องของบทที่มันใส่มาจนเยอะในภาคนี้ แล้วการบริหารที่มันไม่ดี มันน่าจะรีบด้วยประการทั้งพวงให้ตัวหนังออกมาได้ไม่น่าอภิรมใจก็ถ้าสมมุติว่าตัวผมอะไม่ได้คิดจะไปแบบชมเนื้อเรื่องที่มันสุดโต่งอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นอนงค์ผมก็กะจะไปดูฮิวใจสบายๆแต่ได้เนื้อเรื่องหนักแต่ ไม่ไหวผมพูดตรงๆว่าไม่ ไหว การถ่ายทอดอารมณ์ ไม่ไหวเลย แต่นักแสดงทุกคนยังเล่นดีและทำได้ดีตามปกติอยู่นะครับจะถึงตลาดละ คุยเรื่องนี้หน่อย ตอนจบแทนที่เราจะอินแต่กลับ จบแบบทำลายเสน่ห์ที่ภาคหนึ่งทำเอาไว้ ภาคหนึ่งผมชอบ แล้วพอรู้ว่ามัน ผมไม่โอเคนะครับ ที่แบบว่า โจแม่งไปแก้ไขอดีต ซึ่งผมมองว่าภาคหนึ่งมันลงตัวแล้วอะแต่ตอนจบเลือกที่จะจบแบบให้มันสวยขึ้นอะแต่ ไอ้เหี้ยคือกูแบบ สำหรับกูต่อให้แม่งเป็นชาติเดียวกันเว้ยแต่แม่งมันคือคนละคนอนงค์คนนี้มันไม่ใช่อนงค์คนที่กูเคยรู้จักเลยด้วยซ้ำอนงค์คนที่แบบ นั่นแหละ ภาคแรกจบไว้สวยและดีแล้วมันสง่างอะแล้วก็โรแมนติกได้ในแบบของมันแต่ ตามเนื้อผ้าอันนี้ตามเนื้อผ้าเลยอนงค์ 2 3 4 ชาติ 5.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ฟอร์มตกหนักมากนะสำหรับผมแล้วก็ผิดหวังอาจจะไม่ถึงขั้นห่วยเขาทำได้ดีในแบบของเขา คุณไปดูด้วยตาคุณเองนะครับว่ามันดีหรือมันไม่ดีก็ไม่ต้องเชื่อผมด้วยไม่ต้องเชื่อพวกที่ไปดูรอบสื่อมาแล้วไม่ต้องเชื่อกูด้วยไปดูกันเอาเองว่า มันดีหรือไม่ดีส่วนตัวผมนั่นแหละครับ แย่มาก